หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งความคิดนิจนิรันดร์เล่ม สิบสาม สิบสี่ แรงเอส ไปเสี่ยวฉุนที่ปลอมตัวเป็นไปเห้าไปก่อกวนตระกูลไป จนโดนตามล่าสุดท้ายได้จี้กุยอ๋องรับตัวมาทำงานเป็นผู้คุมคุกมาร แต่สามตระกูลใหญ่กับก่อกบฏทำให้เขาต้องปกป้องจี้กุยอ๋องที่สูญเสียวรยุทธ์และต่อสู้กับชาวสวรรค์ถึงสามคนเพื่อหนีเอาตัวรอดสุดท้ายยังเจอส่งต่อไปหาหงเฉินหนีที่เป็นคู่รักคู่แค้นที่อยากฆ่าเขาให้ตายอีกต่างหาก เนื้อเรื่องในช่วงนี้มีความสนุกเข้มข้นและจุดหักมุมอย่างที่คาดไม่ถึงเราจะได้พบฉากต่อสู้และการหนีเอาตัวรอดของพระเอกที่ต้องเผชิญหน้ากับยอดฝีมือชาวสวรรค์ถึงสามคน แถมยังต้องเผชิญหน้ากับความเจ้าเล่ห์ของจี้กุยอ๋องอีกต่างหาก จนทำเอาเหล่าศัตรูทั้งหลายแหล่ของพระเอกต้องรู้สึกได้ว่า ตายเสียดีกว่าอยู่ บวกกับความหน้าด้านคิดเข้าข้างตัวเองยังคงไม่มีลดลงเลย และการปรากฏตัวของนางเอกคนใหม่ที่คาดไม่ถึงทำเอาตกใจตอนอ่านไม่ได้ไม่คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในนางเอก จึงทำให้เวลาอ่านทั้งตลกขบขันชวนอมยิ้มถึงความเจ้าเล่ห์และความชั่วร้ายของพระเอก ที่ดุเด็ดเผ็ดมันไม่มีลดแถมยังจะมากกว่าเดิมเสียด้วยครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป ไปเสี่ยวฉุน พระเอก ขั้นหลอมรวมที่ปลอมตัวเป็นไปเห้าเข้าไปในสกุลไป ได้สังหารไปฉี พี่ชายต่างมารดาไปเห้า เพื่อแก้แค้นให้กับไปเห้าที่เขาคิดว่าเป็นลูกศิษย์และชิงดวงวิญญาณชาวสวรรค์ธาตุน้ำมาทำให้สกุลไปส่งคนมาตามล่าไปเสี่ยวฉุนยังจับประมุขสกุลไป พ่อไปเห้าที่ไม่รักไปเห้าเป็นตัวประกัน สุดท้ายทำให้บรรพชนสกุลไปที่เป็นชาวสวรรค์ออกมาตามล่าไปเสี่ยวฉุนด้วยตนเอง แต่ก่อนไปเสี่ยวฉุนจะโดนจับจี้กุยอ๋อง หนึ่งในสี่ราชาสวรรค์ กึ่งเทพ ได้ส่งอูฉางกง ชาวสวรรค์ ขุนนางคนสนิทมาช่วย อูฉางกงได้พาไปเสี่ยวฉุนไปเมืองจี้กุยแล้วให้ไปเป็นผู้คุมคุกมาร ไปเสี่ยวฉุนที่เป็นผู้คุมคุกมารได้ใช้ลูกกลอนกระสันซ่านสามารถรีดความลับจากเหล่านักโทษปากแข็งทำให้ได้สมบัติที่เหล่านักโทษซุกซ่อนไว้มาแบ่งกับผู้คุมคนอื่นๆจนได้รับการยอมรับให้กลายเป็นมือแส้อันดับหนึ่ง แต่สำหรับการฝึกวิชาหลอมไฟจำเป็นต้องใช้ดวงวิญญาณมากมายเขาที่ไปซื้อกับโดนคนของสกุลช่ายกับเฉินแย่งซื้อไปจนหมดแถมสมบัติและดวงวิญญาณที่เขาให้โจอีซิง ลูกน้องนำมาให้กับโดนสามสกุลใหญ่ที่ประกอบด้วยสกุลไป ใช่และเฉินชิงไปไปเสี่ยวฉุนจึงมุ่งหน้าไปยังลานวิญญาณของสกุลไช่เพื่อชิงดวงวิญญาณมาแล้วใช้ไฟสิบสองสีที่หลอมออกมาทำลายลานวิญญาณเพื่อกลบเกลื่อนร่องรอยของลูกกลอนดูดวิญญาณเพื่อไม่ให้ใครทราบว่า ตัวจริงเขาคือไปเสี่ยวฉุนแต่ไปเสี่ยวฉุนกับโดนผู้อาวุโสสกุลไช่ตามล่าจนหนีกลับเข้ามาในเมืองจี้กุ่ยจึงปลอดภัยคุกมารได้จับหนึ่งในผู้อาวุโสสกุลไช่ที่ตามล่าไปเสี่ยวฉุนได้ ให้เขาสอบถามถึงความลับถึงดวงวิญญาณธาตุใดที่ใช้น้อยที่สุดก่อนจะได้คำตอบว่าเป็นธาตุไม้ที่เป็นจุดอ่อนของจี้กุยอ๋องแถมผู้อาวุโสสกุลไช่ยังสารภาพอีกว่าทั้งสามตระกูลจะก่อกบฏ หัวหน้าผู้คุมคุกมารจึงไปรายงานจี้กุยอ๋องทันทีไปเสี่ยวชุนไปสอบปากคำลู่ซื่อโหยจึงรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นทายาทช่างก่อสร้างเมืองจี้กุยทราบถึงในเมืองมีค่ายกลเคลื่อนย้ายนับร้อยอันซุกซ่อนไว้ มีค่ายกลส่งตัวแสนลี้ที่เป็นความลับใหญ่อยู่จึงฆ่าลู่ซื่อโหยปิดปาก ในเวลาเดียวกันไปเสี่ยวฉุนที่มีดวงวิญญาณมากมายก็ได้ฝึกวิชาหลอมไฟจนถึงขั้นไฟสิบสี่สีได้สำเร็จ เขาได้ทำการเอาอาวุธและเสื้อผ้าทำการหลอมจิตจากไฟสิบสี่สีเพื่อเตรียมรับมือสามสกุลก่อกบฏจิ๋วยงอ๋องหนึ่งในสี่ราชันสวรรค์ได้บุกมาโจมตีทำให้จี้กุยอ๋องต้องออกรับมือแต่ไม่สามารถสู้จิ๋วยงอ๋องได้ ทุกคนรู้ว่าจิ๋วยงอ๋องอยู่ในช่วงเสื่อมถอยแม้จิ๋วยงอ๋องจากไปแต่ก็เปิดโอกาสให้สามสกุลที่นำโดยบรรพชนสกุลไปไช่เฉินตลอดจนแม่ทัพทั้งหกก่อกบฏแม้อูฉางกงจะออกมาช่วยเหลือแต่โดนโยหมิงกง ขุนนางคนสนิทของจี้กุยอ๋องอีกคนเข้ามาขวางไว้ส่วนแม่ทัพที่เหลืออีกสี่คนกับนิ่งเฉยจี้กุยอ๋องจึงต้องสู้กับบรรพชนทั้งสามและแม่ทัพทั้งหกตามลำพังพอร่างจี้กุยอ๋องพ่ายแพ้สลายไปทุกคนจึงรู้ว่า เป็นเพียงร่างจำแลงเท่านั้นก่อนจะสลายไปยังบอกว่าอีกสามเดือนจะมาล้างแค้นเมื่อวรยุทธ์กลับคืนมาทำให้ทุกคนที่ก่อกบฏต่างตกใจและรีบตามหาร่างจริงจี้กุยอ๋องประมุขสกุลไปนำคนมาบุกคุกมารเพื่อหมายจะแก้แค้นไปเสี่ยวฉุน แต่ในระหว่างหลบหนีเจ้าเต่าวัตถุนิรันดร์ไม่ดับสูญได้ห้ามไปเสี่ยวฉุนที่กำลังจะหนีไว้บอกว่าชายชราหน้ามีปานที่อยู่ในคุกคือจี้กุยอ๋อง จึงชวนไปเสี่ยวฉุนปล้นของมีค่าจากกึ่งเทพที่กำลังเสื่อมถอยลงมาเหลือขั้นหลอมรวม ไปเสี่ยวฉุนจึงจับจี้กุยอ๋องปล้นเอาของไปหลายชิ้น แต่ในระหว่างนั้นสกุลไปบุกมาพอดี ไปเสี่ยวฉุนจึงรีบคว้าตัวจี้กุยอ๋องแล้วหลบหนี ระหว่างทางที่โดนโจมตีกับใช้ร่างของจี้กุยอ๋องที่เป็นกึ่งเทพรับการโจมตีแทน เขาต้องรีบหนีออกจากคุกมารก่อนจะหมดเวลาที่เจ้าเต่าสะกดค่ายกลของคุกมารที่จี้กุยอ๋องบงการได้ แต่พอถึงทางออกกับพบถึงบรรพชนสกุลไปโจมตีมา เขาจึงใช้ร่างของจี้กุยอ๋องรับไว้ทำให้รอดตายอย่างหวุดหวิด แต่เมื่อบรรพชนสกุลไปจะฆ่าเขาไปเสี่ยวฉุนจึงแกล้งทำเป็นสวามิภักดิ์และบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแผนของสกุลไปในการจับตัวจี้กุยอ๋อง อาศัยจังหวะที่ทุกคนตกใจพุ่งเข้าหาบรรพชนสกุลไป ขว้างเจดีย์กับวิญญาณที่มีเศษเสี้ยววิญญาณกึ่งเทพไป ทำให้มันระเบิดจนบรรพชนสกุลไปและพื้นที่ใกล้เคียงราบคาบบรรพชนสกุลไปที่ได้รับบาดเจ็บหนักจึงรีบกลับไปยังสกุลเพื่อรักษาตัวเองทันทีส่วนไปเสี่ยวฉุนก็พา จี้กุยอ๋องหลบหนีต่อไปโดยพยายามหาถึงค่ายกลส่งตัวแสนลี้ไปเสี่ยวฉุนเจอสกุลเฉินตามล่าประมุขสกุลเฉินถึงกับใช้ธงโลหิตหมื่นทารกมาจัดการทำให้ไปเสี่ยวฉุนและจี้กุยอ๋องที่ทราบว่า ธงนี้สร้างจากเด็กทารกนับแสนคนถึงกับโกรธแค้นไปเสี่ยวฉุนจึงบุกเข้าไปตัดแขนอีกฝ่ายไม้จะสังหารแต่บรรพชนสกุลเฉินกลับมาเสียก่อนทำให้ไปเสี่ยวฉุนต้องพา จี้กุยอ๋องหลบหนีผ่านค่ายกลส่งตัวมากมายที่อยู่ในเมืองไปตามที่ต่างๆโดยมีบรรพชนสกุลเฉินไล่ตามสุดท้ายบรรพชนสกุลเฉินได้ตะโกนว่าขอเพียงไปเสี่ยวฉุนมอบจี้กุยอ๋องมา จะรับรองความปลอดภัยและมอบรางวัลให้พอเห็นไปเสี่ยวฉุนลังเลจี้กุยอ๋องจึงเสนอว่าถ้าคุ้มกันเขาเจ็ดวัน จะมอบสิ่งที่ไปเสี่ยวฉุนต้องการให้ไปเสี่ยวฉุนจึงขอดวงวิญญาณชาวสวรรค์ธาตุทองเป็นรางวัล จี้กุยอ๋องจึงรับปากและทำผนึกเวทกับเขาว่าจะไม่ล้างแค้นหลังจากที่ฟื้นฟูพลังกลับคืนมาไปเสี่ยวฉุนคุ้มครองอีกฝ่ายหลบหนีต่อไปจนเจอบรรพชนสกุลเฉินตามล่าในระหว่างเปิดค่ายกล แต่ค่ายกลแห่งนี้กลับไม่ใช่ค่ายกลส่งตัวแต่กลับเป็นค่ายกลที่มีสัตว์กลไกที่คอยพิทักษ์ไว้จึงสั่งให้สัตว์กลไกพุ่งเข้าไปหาบรรพชนสกุลเฉินแล้วระเบิดตัวเองจนได้รับบาดเจ็บต้องรีบกลับสกุลไป ต่อมาบรรพชนสกุลช่ายได้นำคนมาตามล่าไปเสี่ยวฉุนได้อาศัยความเร็วทำลายค่ายกลก่อนที่ไปเสี่ยวฉุนจะไปถึงแต่ใต้ค่ายกลนี้กับมีค่ายกลอีกอันหนึ่งซ้อนไว้ซึ่งเป็นค่ายกลส่งตัวแสนลี้ แต่ก่อนค่ายกลจะทำงานบรรพชนสกุลช่ายกับบุกเข้ามาหมายจะสังหารทั้งสองจี้กุยอ๋องจึงตัดสินใจสละหยดโลหิตมอบให้ไปเสี่ยวฉุนทำให้ไปเสี่ยวฉุนที่ได้หยดโลหิตบรรลุแจ้งเข้าสู่ขั้นกึ่งเทพชั่วคราว เขาจึงใช้หอกของจี้กุยอ๋องโจมตีจนร่างบรรพชนสกุลช่ายสลายไป ก่อนจะหนีไปด้วยค่ายกลส่งตัวแสนลี้กับจี้กุยอ๋อง แต่ไปเสี่ยวฉุนที่หลบหนีกับเจอบรรพชนสกุลไปกับเฉินที่หายบาดเจ็บและดวงวิญญาณของบรรพชนสกุลช่ายตามล่าตอนแรกเขาคิดจะยอมแพ้แต่เจ้าเต่ากับเตือนว่าจี้กุยอ๋องในยามนี้ฟื้นคืนพลังแล้วหลังจากผ่านมาแค่สาม วันไปเสี่ยวฉุนจึงเล่นละครว่าไม่ยอมมอบตัวจี้กุยอ๋องไปถึงจี้กุยอ๋องรู้ดีถึงความเจ้าเล่ห์ของไปเสี่ยวฉุนแต่ก็ยังอดตื้นตันไม่ได้ในยามที่ไปเสี่ยวฉุนกำลังจะโดนโจมตี จี้กุยอ๋องจึงออกมาขวางและจัดการจับบรรพชนสกุลไปและหลินไว้ก่อนจะเปลี่ยนดวงวิญญาณบรรพชนสกุลช่ายที่เป็นธาตุทองเป็นดวงวิญญาณชาวสวรรค์มอบให้ไปเสี่ยวฉุน และด้วยการประจบของไปเสี่ยวฉุนจึงทำให้จี้กุยอ๋องไม่เอาโทษที่ระหว่างหลบหนีไปเสี่ยวฉุนตบหัวหลายต่อหลายครั้งและพาเขากลับจี้กุยด้วยพอถึงจี้กุย ไปเสี่ยวฉุนได้ออกหน้าสั่งการทุกอย่างแทนจี้กุยอ๋องราวกับขุนนางคนสนิทสั่งให้พวกแม่ทัพที่เหลืออีกสี่คนไปจัดการกับพวกกบฏให้หมด จนสุดท้ายทุกคนรับรู้ถึงอำนาจของไปเสี่ยวฉุนที่เป็นเพียงรองจี้กุยอ๋องกับอูฉางกง ต่อมาจี้กุยอ๋องได้แต่งตั้งไปเสี่ยวฉุนเป็นหัวหน้าขันทีไปเสี่ยวฉุนจึงนำกำลังไปรีดไถสมบัติทั้งสามสกุล โดยจี้กุยอ๋องอนุญาตและยังส่งซิกให้ไปเสี่ยวฉุนนำพาฮูหยินประมุขเฉินมาด้วยถึงแม้ว่าไปเสี่ยวฉุนจะได้สมบัติมามากมาย แต่สมบัติล้ำค่าและฮูหยินประมุขเฉินก็ต้องส่งมอบให้กับจี้กุยอ๋องและมอบสมบัติให้แม่ทัพและทหารที่ตามไปด้วยทำให้มีคนด่าลับหลังไปเสี่ยวฉุนว่าเป็นพวกมักมากในกามแถมยังฆ่าประมุขสกุลเฉินเพื่อชิงภรรยาอีก ทั้งทั้งที่เขาฆ่าอีกฝ่ายเพราะสร้างธงโลหิตหมื่นทารกโดยใช้วิญญาณบุตรของตนเองตามคำขอร้องของฮูหยินประมุขเฉินส่วนสกุลไปเขาได้ทำการกวาดล้างสายหลักจนหมดสิ้นแล้วตั้งให้พี่หญิงห้าที่มาจากสายรองเป็นประมุขแทน ยิ่งทำให้ชื่อเสียงของเขามีความดุร้ายยิ่งขึ้น โจอีซิงที่เดาได้ว่าไปเฮ่าคือไปเสี่ยวฉุน จึงตัดสินใจฆ่าหลี่เฟิง อาจารย์หลอมวิญญาณ เพื่อปกปิดความลับของไปเสี่ยวฉุนไว้ เพราะตัดสินใจจะเดิมพันกับเขา เมื่อได้ดวงวิญญาณชาวสวรรค์ธาตุทองมา หลังจากที่ไปเสี่ยวฉุนไปเดินอวดอ้างอำนาจจนโดนจี้กุยอ๋องดุด่าเขาจึงตัดสินใจกักตัวฝึกวิชาจนทะลุผ่านขั้นกำเนิดใหม่ได้สำเร็จ และเข้าขั้นที่สี่ของบทมิวางวาย กระดูกคงกระพันแต่การฝึกต้องใช้พลังชีวิตมากมายจึงยุติลง เปลี่ยนมาใช้หม้อกระดองเต่าและไฟสีต่างๆหลอมร่างกำเนิดใหม่ของตนเองแทน จนหลอมได้ถึงสิบสี่ครั้ง ทำให้ชื่อไปเสี่ยวฉุนไปปรากฏบนป้ายศิลาคัดเลือกทายาทจักรพรรดิหมิงหวง จนผู้คนมากมายตกตะลึงและหงเฉินหนี่ แม่ทัพชาวสวรรค์ที่เคยต่อสู้กับไปเสี่ยวฉุนทราบเรื่องโกรธแค้นเป็นอย่างยิ่ง เมื่อดอกราชาผีบาน จี้กุยอ๋องที่ต้องการดอกราชาผีมาช่วยรักษาการเสื่อมถอยได้ส่งไปเสี่ยวชุนเข้าไปช่วงชิงกับเหล่าทายาทอ๋องอีกสามคนที่เหลือและเหล่ายอดฝีมือมากมายจากตระกูลที่ติดตามสามอ๋อง ทำให้ไปเสี่ยวฉุนต้องเข้าไปในการหลอมวิญญาณเพียงลำพัง แต่พอเข้าไปผนึกสัญญาที่ไปเสี่ยวฉุนทำกับจี้กุยอ๋องเกิดเปล่งแสงขึ้นแล้วพุ่งไปผนึกดอกราชาผีไว้ไม่ให้ใครสามารถเข้าใกล้ได้ ทำให้ทุกคนพุ่งเป้ามาหมายจะฆ่าไปเสี่ยวฉุนเพื่อคายผนึก ไปเสี่ยวฉุนจึงต้องหลบหนีการตามล่าของทุกคน ก่อนจะฉวยจังหวะที่ทุกคนแยกย้ายกันค้นหาเขา จัดการจับตัวอีกฝ่ายมาแล้วใช้ร่มหยงเยี่ยดูดพลังชีวิตของอีกฝ่ายเพื่อฝึกวิชากระดูกคงกระพันจนถึงขั้นสามทำให้ใช้หมัดจักรพรรดิไม่ดับสูญได้ แต่ในการหลอมวิญญาณไปเสี่ยวฉุนได้พบกับดวงวิญญาณไปเห้าจึงพยายามจับตัวมา แต่กับเจอโจหงที่เป็นบุตรของจิ๋วยงอ๋องได้นำคนมาจับไปเสี่ยวฉุนจึงใช้หมัดจักรพรรดิไม่ดับสูญต่อยอีกฝ่ายด้วยพลังสามส่วน ทำให้โจหงได้รับบาดเจ็บและจับตัวมา ส่วนสวีซานบุตรสาวหลิงหลินอ๋องที่เห็นหมัดอันรุนแรงของไปเสี่ยวฉุนจึงพุ่งเข้ามาท้าตีท้าต่อย แต่เธอที่มีหยกคุ้มครองของกึ่งเทพ ทำให้ไปเสี่ยวฉุนทำอะไรไม่ได้จึงเป็นฝ่ายหลบหนีไปแทน ไปเสี่ยวฉุนที่จับคนจนหมดจนฝึกวิชากระดูกคงกระพันถึงขั้นเจ็ดจึงมุ่งหน้าไปยังที่ดอกราชาผีบาน เขาได้พบองค์ชายรอง บุตรของจักรพรรดิขุยหวง เข้ามาต่อสู้ด้วยวิชาลับประจำราชวงศ์ทำให้ไปเสี่ยวฉุนต้องใช้หมัดจักรพรรดิไม่ดับสูญจัดการอีกฝ่ายแล้วจับตัวไว้แต่พอเจอเฉินม่านเหยาที่เป็นสายลับที่แฝงตัวมาในสำนักนี่เหอไปเสี่ยวฉุนที่กลัวเธอจำได้ จึงเข้าไปสยบเธอทันทีแต่สุดท้ายเฉินม่านเหยาก็จำเขาได้ก่อนจะเหลือกงซุนอี้บุตรของเซิ่งอ๋องเพียงคนเดียวที่กำลังปลุกปณิธานต่อสู้เพื่อเข้าต่อสู้กับเขา ในระหว่างต่อสู้กงซุนอี้ได้ใช้ความกดดันจนสามารถทะลุเป็นครึ่งก้าวชาวสวรรค์ได้สำเร็จหมายจะจัดการไปเสี่ยวฉุนทำให้ไปเสี่ยวฉุนต้องเพิ่มพลังหมัดจักรพรรดิไม่ดับสูญจากห้าส่วนเป็นแปด ส่วนถึงจะจัดการกงซุนอี้ได้ก่อนเขาจะจับตัวทุกคนไว้จนหมดเมื่อดอกราชาผีบานแล้วพุ่งไปหาจี้กุยอ๋องไปเสี่ยวชุนที่มุ่งหน้าไปทางออกได้พบกับสวีซานเมื่อเธอทราบถึงสาเหตุที่ไปเสี่ยวชุนไม่อยากสู้ เพราะมีหยกของกึ่งเทพคุ้มครองจึงปลดหยกออกแล้วเข้าต่อสู้แต่ก่อนจะพ่ายแพ้กับบอกว่าชอบไปเสี่ยวฉุนทำให้เขาดูดพลังชีวิตเธอไม่ลง ไปเสี่ยวฉุนที่กลับจี้กุยได้เอาคนทั้งหมดที่จับได้ยกเว้นเฉินม่านเหยามอบให้จี้กุยอ๋องให้ไปแก้ปัญหาที่ตามมาเองเป็นการเอาคืนอีกฝ่าย ไปเสี่ยวฉุนจึงได้ใช้ลูกกลอนวิญญาณมากมายปลุกสติดวงวิญญาณไปเฮ้าจนสำเร็จพร้อมทั้งเล่าเรื่องต่างๆให้ไปเฮ้าฟังจนสุดท้ายไปเฮ้าที่ซาบซึ้งได้ติดตามเป็นลูกศิษย์ของเขาจี้กุยอ๋องได้มาหาไปเสี่ยวฉุน เพราะต้องการตัวเฉินม่านเหยาที่เป็นศิษย์ปรมาจารย์สวรรค์คืนไปเสี่ยวฉุนที่ไม่ยอมมอบให้เพราะกลัวความลับแตกจนสุดท้ายโดนจี้กุยอ๋องขู่บังคับไปเสี่ยวฉุนจึงได้แต่ลำเลิกบุญคุณต่างๆที่เคยทำ ทำให้จี้กุยอ๋องใจอ่อนและเข้าใจผิดว่าเขาหลงหญิงงามแต่ยังบังคับให้ไปเสี่ยวฉุนต้องมอบเฉินม่านเหยาคืนมาโดยสัญญาว่าจะให้ลูกสาวของตนแต่งงานกับไปเสี่ยวฉุนแทน เขาจึงต้องมอบเฉินม่านเหยาคืนไปอย่างช่วยไม่ได้ไปเสี่ยวฉุนโดนส่งตัวไปยังเมืองขุยหวงอย่างไม่เต็มใจ และเมื่อได้พบกับลูกสาวของจี้กุยอ๋อง จูจือโม่จึงรู้ว่าคือหงเฉินหนี่ที่โกรธแค้นจนอยากจะฆ่าเขาและเป็นแม่ทัพใหญ่ของทัพยักษ์ทำเอาไปเสี่ยวชุนอยากจะหลบหนีแต่กับโดนหงเฉินหนี่กักตัวไว้สามเดือนตามที่รับปากจี้กุยอ๋องไว้ แม้จะไม่เต็มใจกับการมั่นหมายนี้เพราะชื่อเสียงที่เลวร้ายของไปเห้าที่ทำไว้แต่ยังคิดใช้เป็นไม้กันหมากันบุตรหลานผู้มีอำนาจทั้งหลายมาสู่ขอไปเสี่ยวฉุนต้องอยู่ในค่ายทหารเขาจึงทำการหลอมไฟ เพื่อที่จะสำเร็จไฟสิบห้าสีให้ได้แต่ครั้งแรกกับทำให้ไฟไหม้ค่ายทหารครั้งที่สองกับทำให้เกิดควันพิษจนค่ายทหารวุ่นวายหงเฉินหนีที่โกรธแค้นจึงพุ่งมาหมายจะสังหารเขาเธอได้บอกว่าถ้ารับมือเธอได้จะปล่อยไป ก่อนจะโจมตีด้วยพลังระดับชาวสวรรค์ไปเสี่ยวฉุนจึงใช้หมัดจักรพรรดิไม่ดับสูญที่มีพลังเก้าส่วนโจมตีออกไปจนสามารถรับมือหงเฉินหนีได้ทำให้เธอสะบัดหน้าไปไปเสี่ยวฉุนจึงเข้าไปในเมืองขุยหวง ไปยังร้านหลอมจิตของเขาที่ยึดมาจากสามสกุลแล้วทำการเปิดร้านหลอมจิตอาวุธกับดวงวิญญาณไปห้าวที่เป็นศิษย์จนมีชื่อเสียงโด่งดัง